ก็ ผลงานทั้ง 4 ทีมก็มัน ถือว่าเป็นผลงานของทุกๆคนผลงานของค่าย วันนี้ไม่ว่าใครจะชนะจะแพ้ ถึงจะแพ้ แต่ก็ชนะใจบอสทุกทีมวันนี้บอกตรงๆว่า
อ๋อ
มันดีจริงๆ มันดีกว่าปีเมื่อกี้มากๆแล้วเราดูเราหันกลับมาดูตัวเองว่าเออ
ใช่
ปีที่ผ่านมาเรามีใครบ้างแล้วปีนี้เรามีคนมาอยู่ด้วยเยอะมาก
<laughs> ทนมาทั้ง 4 ทีมนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ FC แฟนคลับ แฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหนะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่ากลุ่มปิดของค่ายโตเกียวมิวสิกเมื่อคืนนี้นะครับ ได้ขายในกลุ่มปิดอย่างถล่มทลายเลยนะครับ บัตรเพียง 120 บาท เกินคุ้มจริง ๆ เลยนะครับ FC ทุกท่าน ที่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้าไปชม อย่างจุใจเลยนะครับ FC ทุกท่านช่ำๆเลยกับผลงานโชว์ของทุกทีม ที่เข้าแข่งขันกันนะครับ เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าการแสดงโชว์ที่ใดๆในโลกเลยนะครับ คือทุกทีมนะครับ ตั้งใจแสดงศักยภาพ ของงานโชว์ของทีมตนเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ อลังการมากเวทีชีวิตซีซั่น2นะครับ ดูแล้วน่าชื่นชมจริงๆเลยนะครับ ไม่เสียดาย ค่าบัตรค่าตั๋วที่เข้าไปชม คุ้มเกินคุ้มนะครับ เพราะว่าทุกคนศิลปินแสดงกันได้ดีมากๆนะครับ จนทำให้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ ถึงกับหลั่งน้ำตาเลยนะครับ ที่ได้เห็นศักยภาพของลูกทีมของตนเองนะครับ ที่ได้แสดงความสามารถอย่างเก่งกาจ ให้ได้ประจักษ์แก่สายตาบอสบิ๊กนะครับ กับความเติบโตของค่ายโตเกียวมิวสิก เติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับ FC ทุกท่าน เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็มีลูกทีมเข้ามาเพิ่ม อีกเยอะนะครับ เกือบเกือบ100ชีวิตก็ว่าได้นะครับ FC ทุกท่าน แล้วก็คำพูดทัศนคติต่างๆของบอสบิ๊กนะครับที่พูดทำให้หลายๆคนนี่ที่เข้าไปชมเข้าไปดูกันนะครับ ต่างก็ชื่นชม แนวคิดและทัศนคติของบอสบิ๊กเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าใคร จะสูง ใครจะต่ำ จะได้มากหรือได้น้อยนะครับ แต่ที่สุดแล้วทุกคนก็ได้ยืนในที่เดียวกันนะครับ โดยเจตนารมณ์ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ทำเวทีชีวิตขึ้นมานะครับ ก็เพื่อที่ต้องการเห็นความสามัคคีของ ทีมงานของตนเองนะครับในเป็นหมู่คณะในองค์กรของตนรักกันสามัคคีกันนะครับ รวมใจกันเป็นหนึ่ง ความสามัคคีคือพลังนะครับ องค์กรใด ๆ ก็ตามหากบุคลากรในองค์กรนี่รักสามัคคีกันกลมเกลียวกัน จะพาองค์กรนั้นเจริญก้าวหน้า ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กก็บอกว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือการกลัวการแตกแยกนี่นะครับ แล้วก็อยากให้ลูกทีมของตนเองนี่ให้ได้คิดนะครับ รู้คิด คิดให้ได้นะครับทุกคน ที่จริงแล้วนะครับทุกทีมที่แสดงออกมานะครับ แสดงศักยภาพของแต่ละคน ทุกคนนะครับทุกทีมแสดงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับทำให้บอสบิ๊กถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับ จนพูดไม่ออกนะครับ ประทับใจในการแสดงของลูกทีมโตเกียวมิวสิกทุกคนนะครับ อันนี้มันก็แค่กฎเกณฑ์ที่จะต้องให้เลือก 1 2 3 นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วทุกทีมนี่แสดงได้ดีทุกทีมเลยนะครับ ถูกใจบอสบิ๊กอยู่ในหัวใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้ทุกทีมนะครับบอสบิ๊กว่าอย่างนั้น เราไปอ่านคอมเมนต์ของ FC กันนะครับ ที่เขาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าชื่นชมให้กำลังใจผยบผู้บริหารรุ่นใหม่เก่งทำกิจกรรมเหล่านี้ จะได้มองเห็นศักยภาพของศิลปิน แดนเซอร์ ทีมงาน มีความสามารถและเหมาะสม หมั่นเรียนรู้แก้ไขปรับปรุง รับคำติชมพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อค่ายเพลงจะได้มั่นคงมีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งๆขึ้นไป รักษาความดีไว้น่ารักงานเข้ารัวๆ ปังๆค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบอสโชคดีที่มีบุคลากรในค่ายล้วนแต่มีความสามารถและรักใคร่กัน บริหารแบบครอบครัวขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้นะคะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารักในทัศนคติของผู้ชายคนนี้ที่สุดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชอบคำนี้ คนเรานั้นจะมีมากมีน้อยมีสูงมีต่ำแต่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้ ด้วยความรักและเข้าใจกันนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าความปลื้มปิติปลื้มใจ แม่ก็น้ำตาไหลนำอายุแค่นี้ทำไมความสามารถความฉลาดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คุณทำได้อะชื่นชมนะ ไม่ว่าน้องจะรวยแล้ว ก็ support จ้า129 บาทคุ้มมากๆนะครับ นี่เหล่าบรรดา FC ที่ซื้อตั๋วซื้อบัตรกันเข้าไปชมในกลุ่มปิดนะครับได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแต่ละก้าวของโตเกียวมิวสิกเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แบบคุณภาพมากจริงๆ โชว์ครั้งนี้ไม่เพียงระดับประเทศ นี่คือโชว์ที่สวยงามสู่สายตาระดับโลกกันเลย สุดยอดเลยค่ะนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าลูกๆของพ่อบิ๊กเลิศมากทุกๆคนมีฝีมือและคุณภาพมากๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทุกคนรู้ว่าเหนื่อย และทุกคนรู้ว่าเธอเก่ง ทุกคนรู้ว่าเธอขยัน ทุกคนรู้ว่าเธอทำทุกอย่างเพื่อใคร ทุกคนรู้ว่าเธอรักองค์กรและลูกๆทุกคนของเธอ เป็นกำลังใจให้นะ น้องบิ๊กคนเก่งนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ ทุกคนทำงานมีคุณภาพ มีคุณค่า ล้วนๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชอบคำนี้ คนเรานั้นจะมีมากมีน้อย มีสูงมีต่ำ แต่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้ ด้วยความรักและความเข้าใจกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ FC ทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ ต่างก็ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ว่าสุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆโตเกียวมิวสิกนะครับ FC ทุกท่าน